ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินพนักงานครูเทศบาล เพื่อให้มีหรือเลื่อนวิทยาฐานะครูเชี่ยวชาญ ด้วยความยินดียิ่ง ประวัติผู้ขอรับการประเมิน นายชิษณุพงศ์จรรบตำแหน่งครูวิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนเทศบาลหนึ่งวัดสัตนาปริวัติ สังกัดสำนักการศึกษา เทศบาลเมืองราชบุรี จังหวัดราชบุรี เกิดเมื่อวันศุกร์ที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ปัจจุบันอายุ สี่สิบสาม ปี ภูมิลำเนา ตำบลวัดแก้ว อำเภอบางแพ จังหวัดราชบุรี จากการที่ครูชิษณุพงศ์จรรบ มีความมุ่งมั่นในด้านการศึกษา โดยสำเร็จการศึกษา ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น จากศูนย์การศึกษานอกโรงเรียน จากนั้นได้ศึกษาต่อในสาขาวิชาชีพในระดับ ประกาศนียบัตรวิชาชีพด้านการบัญชี และประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูงด้านคอมพิวเตอร์ธุรกิจ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด สำเร็จการศึกษา ปริญญาตรี ครุศาสตร์บัณฑิตวิชาเอก คอมพิวเตอร์ศึกษา มหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรี จังหวัดเพชรบุรี และปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด สำเร็จการศึกษา ระดับปริญญาโท ศึกษาศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาวิชา การบริหารการศึกษา มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี กรุงเทพมหานคร เริ่มรับราชการตำแหน่ง ครูผู้ช่วย เมื่อวันที่ หนึ่ง กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง โรงเรียนเทศบาลวัดป้อมแก้ว อัครพงษ์ชนุปถัมภ์ จากนั้นย้ายมาดำรงตำแหน่งครูวิทยาฐานะครูชำนาญการ โรงเรียนเทศบาลหนึ่ง วัดสัตนาปริวัติ เมื่อวันที่ สิบห้า เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครูวิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนเทศบาลหนึ่ง วัดสัตนาปริวัติ รวมอายุราชการ สิบสอง ปี สาม เดือน ครูชิษณุพงศ์จรรบได้ปฏิบัติหน้าที่สอนรายวิชา วิทยาการคำนวณ ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก พร้อมรายวิชากิจกรรมพัฒนาผู้เรียน รวมจำนวนชั่วโมงที่สอน สิบแปด ชั่วโมงต่อสัปดาห์ การปฏิบัติหน้าที่และงานอื่นๆที่ได้รับมอบหมาย ครูชิษณุพงศ์จรรบปฏิบัติหน้าที่และงานอื่นๆที่ได้รับมอบหมายดังนี้ ปฏิบัติหน้าที่หัวหน้าฝ่ายบริหารทั่วไป ปฏิบัติหน้าที่หัวหน้าช่วงชั้นที่หนึ่ง ระดับประถมศึกษาปีที่หนึ่งถึงสาม ปฏิบัติหน้าที่ครูพิเศษระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งถึงสาม ปฏิบัติหน้าที่สารสนเทศและประชาสัมพันธ์ของโรงเรียน และปฏิบัติงานอื่นๆที่ได้รับมอบหมายจากผู้บังคับบัญชา การปฏิบัติงานและผลงานต่างๆ เพื่อรับการประเมินของมีวิทยาฐานะครูเชี่ยวชาญ ด้านที่หนึ่งด้านวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพครู การมีวินัย ครูชิษณุพงศ์จรรบได้ปฏิบัติตนในการรักษาระเบียบวินัย และเคารพกฎหมายทั้งต่อตนเองครอบครัว เพื่อนร่วมงาน สถานศึกษา ชุมชน และสังคม โดยปฏิบัติงานตามระเบียบวินัยโดยเคร่งครัด ยอมรับและถือปฏิบัติ ตามกฎกติกามารยาท ขนบธรรมเนียมประเพณี และแบบแผนอันดีงามของสังคม โดยเป็นแบบอย่างที่ดีให้แก่ลูกศิษย์ผู้ปกครอง เพื่อนร่วมงาน ตลอดจนผู้คนทั่วไป และไม่เคยมีประวัติการถูกลงโทษทางวินัย เป็นผู้ที่อุทิศเวลาในการปฏิบัติงานในหน้าที่ โดยเข้าสอนตรงเวลา ทำการสอนซ่อมเสริมให้กับนักเรียนที่มีผลการเรียนอ่อน ตั้งใจปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มกำลังความสามารถ หากมีภาระงานที่ด่วนหรือจำเป็น จะเป็นผู้อุทิศเวลาโดยรีบดำเนินการจนแล้วเสร็จ ไม่ว่าจะเป็นวันทำการหรือวันหยุดราชการ มีความตั้งใจ และมีความวิริยะอุตสาหะ ปฏิบัติหน้าที่ที่ได้รับมอบหมาย และหน้าที่พิเศษอย่างเต็มความรู้ความสามารถโดยตั้งใจปฏิบัติงานในหน้าที่ ด้วยความซื่อสัตย์สุจริต เป็นผู้มีน้ำใจ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กับเพื่อนร่วมงานนักเรียนผู้ปกครองและชุมชน อาสาช่วยงานที่ตนเองสามารถที่จะช่วยได้ มีความตั้งมั่น และพยายามหลีกเลี่ยงการกระทำที่ก่อให้เกิดความแตกแยกในหมู่คณะ ปฏิบัติตนเป็นสมาชิกที่ดีขององค์กร ทำงานอย่างมุ่งมั่นและทำงานร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุข การประพฤติปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี ครูชิษณุพงศ์จรรบ มีความตั้งใจในการปฏิบัติงาน ด้วยความอุตสาหะขยัน อดทนมุ่งมั่น และรับผิดชอบต่อผลสัมฤทธิ์ของงาน ยึดมั่นในคุณธรรม จริยธรรม ดำรงตนให้ตั้งมั่นอยู่ในศีลธรรม มีสมาธิในการปฏิบัติงาน ไม่เห็นแก่ตัว เข้าร่วมกิจกรรมทางพุทธศาสนา นำนักเรียนเข้ารับอบรมคุณธรรมจริยธรรม เป็นผู้ที่ยึดมั่นในการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข มีความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ รับฟังความคิดเห็นของเพื่อนร่วมงาน โดยวางตัวเป็นกลาง ไม่ฝักใฝ่ฝ่ายใด ไปเลือกตั้งและร่วมรณรงค์เชิญชวนการใช้สิทธิเลือกตั้งทุกครั้ง มีความชื่นชมและร่วมอนุรักษ์วัฒนธรรมไทย โดยการเข้าร่วมงานประเพณีและวันสำคัญต่างๆของหน่วยงานและชุมชน โดยมีการแต่งกายชุดไทยตามที่หน่วยงานกำหนด ประพฤติปฏิบัติตนตามครรลองของวัฒนธรรมไทย ให้ความเคารพนอบน้อมตามด้วยหลักอาวุโส การดำรงชีวิตอย่างเหมาะสม ครูชิษณุพงศ์จรรบปฏิบัติตนในการดำรงชีวิต โดยยึดแนวทางหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่ เก้า คือ อยู่อย่างพอประมาณ มีเหตุผล มีภูมิคุ้มกัน มีความซื่อสัตย์สุจริต ดำเนินชีวิตอยู่ด้วยความเพียร มีสติปัญญาและความรอบคอบ ไม่ยุ่งเกี่ยวกับอบายมุขและสิ่งเสพติดใดๆ โดยเป็นแบบอย่างที่ดี โดยเข้าร่วมรณรงค์การลดละเลิกอบายมุขและสิ่งเสพติด ช่วยชี้แนะ และปลูกฝังแก่นักเรียน และผู้เกี่ยวข้องไม่ให้ยุ่งเกี่ยวกับอบายมุขและสิ่งเสพติด ปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี แก่ลูกศิษย์เพื่อนร่วมงาน และคนทั่วไป ด้วยการประพฤติตนเป็นคนดีทั้งกาย วาจาใจ อ่อนน้อมถ่อมตน มีระเบียบวินัย กระทำตนให้เหมาะสมกับความเป็นครู มีความกตัญญูกตเวทีต่อบุพการี และผู้มีพระคุณ ความรักและศรัทธาในวิชาชีพครู ครูชิษณุพงศ์จรรบประพฤติตนเป็นสมาชิกที่ดี ด้วยความมุ่งมั่นและศรัทธาในวิชาชีพครู ให้ความรักและเมตตาลูกศิษย์ทุกคน เป็นสมาชิกที่ดี สนับสนุน ร่วมกิจกรรมทางวิชาชีพและทางวิชาการอย่างสร้างสรรค์ มีความรักและศรัทธาในอาชีพครู เข้าร่วมกิจกรรมประชุมทางวิชาการ และกิจกรรมที่หน่วยงานต่างๆจัดขึ้นอยู่เสมอ ได้ศึกษาหาความรู้ ด้วยการอบรมเชิงปฏิบัติการหลักสูตรต่างๆที่เกี่ยวข้องกับงานที่ได้รับมอบหมาย แสวงหาวิธีการใหม่ๆมาพัฒนาสื่อการสอนและพัฒนางานในหน้าที่ มีแนวคิดในการเปิดรับสิ่งใหม่ๆ และพยายามสืบค้นแสวงหาความรู้ในการนำนวัตกรรม และเทคโนโลยีใหม่ๆ เพื่อนำมาใช้พัฒนาในวิชาชีพครู เมื่อเข้ารับการอบรมหรือพัฒนางาน จะนำความรู้ที่ได้รับ มาถ่ายทอดต่อเพื่อนร่วมงาน โดยการเป็นวิทยากรในการอบรมในการใช้โปรแกรมคอมพิวเตอร์ต่างๆให้กับคณะครูในโรงเรียน และต่างโรงเรียนเป็นต้น ความรับผิดชอบในวิชาชีพครู ครูชิษณุพงศ์จรรบเป็นผู้มีความตั้งใจ และมุ่งมั่นที่จะถ่ายทอดความรู้ให้กับผู้เรียนอย่างเต็มกำลังความสามารถอย่างเสมอภาคและเท่าเทียมกัน ไม่แบ่งแยก ไม่เลือกปฏิบัติ โดยไม่บิดเบือน ปิดบังความรู้ หรือมุ่งหวังสิ่งตอบแทนใดๆ เป็นผู้ใฝ่รู้ใฝ่ศึกษาหาความรู้ใหม่ๆอยู่เสมอ โดยเข้ารับการอบรมในด้านต่างๆที่เกี่ยวข้องกับงานที่รับผิดชอบ โดยเข้าร่วมอบรมในการสอน โดยใช้กระบวนการคิดการสร้างสรรค์นวัตกรรมใหม่ๆ เพื่อปรับและประยุกต์ใช้ในการพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ และพัฒนางานในหน้าที่ให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ประพฤติตนโดยยึดหลักจรรยาบรรณครูทั้ง เก้า ประการ มีความรักและศรัทธาในวิชาชีพครู ปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี ไม่กีดกันพัฒนาการที่ดีของเด็ก ไม่แสวงหาผลประโยชน์จากบทบาทในอาชีพครู แสวงหาพัฒนาตนเองให้รู้เท่าทันความเปลี่ยนแปลง เป็นผู้รู้ผู้นำ และเป็นที่พึ่งให้กับคนในชุมชน ตามจรรยาบรรณวิชาชีพอย่างสม่ำเสมอ ด้านที่ สอง คุณภาพการปฏิบัติงาน สมรรถนะที่ หนึ่ง การมุ่งผลสัมฤทธิ์ ครูชิษณุพงศ์จรรบ มีความมุ่งมั่นในการปฏิบัติงานในหน้าที่ให้มีคุณภาพ ถูกต้อง ครบถ้วนสมบูรณ์ มีความคิดสร้างสรรค์ และมีการพัฒนาผลงานให้มีคุณภาพ มีการจัดทำหลักสูตรสถานศึกษา กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี จัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ที่มีความสมบูรณ์ครบถ้วน มีการบันทึกหลังการสอน และได้จัดทำปทศูนย์ห้าและปทศูนย์เจ็ดได้อย่างถูกต้องเป็นปัจจุบัน สมรรถนะที่ สอง การบริการที่ดี ครูชิษณุพงศ์จรรบ มีความตั้งใจในการปรับปรุงระบบบริการ ให้มีประสิทธิภาพเพื่อตอบสนองต่อความต้องการของผู้รับบริการ มีการจัดทำฐานข้อมูลนักเรียน มีการประชุมผู้ปกครอง บันทึกการเยี่ยมบ้านนักเรียน และนำเสนอรายงานต่อผู้บังคับบัญชาอย่างสม่ำเสมอ สมรรถนะที่ สาม การพัฒนาตนเอง ครูชิษณุพงศ์จรรบได้ศึกษาค้นคว้าหาความรู้ ติดตามมองความรู้และเทคโนโลยีใหม่ๆ โดยเข้ารับการอบรมโครงการต่างๆ เช่น เข้ารับการอบรมโครงการตลาดนัดการเรียนรู้ออนไลน์ วังจันทร์เกษม ของกระทรวงศึกษาธิการ เข้าร่วมประชุมทางวิชาการออนไลน์ของครุสภา เข้ารับการอบรมหลักสูตรการพัฒนาข้าราชการหรือพนักงานครูและบุคลากรทางการศึกษาท้องถิ่น ก่อนแต่งตั้งให้มีหรือเลื่อนวิทยาฐานะเชี่ยวชาญ อบรมเชิงปฏิบัติการพัฒนาความรู้ความเข้าใจ เกี่ยวกับแนวทางปฏิบัติงานทะเบียนและวัดผล เข้ารับการอบรมเชิงปฏิบัติการพัฒนาทักษะ การจัดการเรียนรู้รูปแบบออนไลน์ เป็นต้น เพื่อพัฒนาตนเองและพัฒนางาน โดยมีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ทั้งภายในและภายนอกโรงเรียน สมรรถนะที่ สี่ การทำงานเป็นทีม ครูชิษณุพงศ์จรรบ ให้ความร่วมมือช่วยเหลือสนับสนุนเสริมแรง ให้กำลังใจแก่เพื่อนร่วมงาน ปรับตัวเข้ากับผู้อื่น หรือแสดงบทบาทผู้นำ และผู้ตามได้อย่างเหมาะสม สมรรถนะที่ ห้า การวิเคราะห์และสังเคราะห์ ครูชิษณุพงศ์จรรบ ได้คิดวิเคราะห์สภาพปัญหาของงานด้านการสอน วิเคราะห์ และนำปัญหาไปทำการวิจัยในชั้นเรียน จัดทำสื่อและนวัตกรรม ในการประกอบกิจกรรมการเรียนรู้ สมรรถนะที่ หก การออกแบบการเรียนรู้ ครูชิษณุพงศ์จรรบ ออกแบบหน่วยการเรียนรู้ โดยปรับให้เข้ากับบริบทของสถานศึกษา การจัดกิจกรรม โดยเน้นการลงมือปฏิบัติ สอดคล้องกับรายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี วิทยาการคำนวณ มีการประเมินหน่วยการเรียนรู้ และนำผลการเรียนมาปรับปรุงหน่วยการเรียนให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น สมรรถนะที่ เจ็ด การพัฒนาผู้เรียน ครูชิษณุพงศ์จรรบ มีการอบรมสอดแทรกคุณธรรม จริยธรรม ให้แก่นักเรียนอย่างสม่ำเสมอ ส่งเสริมให้นักเรียนเข้าร่วมกิจกรรมวันสำคัญทางศาสนา ร่วมทำบุญประเพณีต่างๆอันดีงามของท้องถิ่น ปลูกฝังการเป็นประชาธิปไตย และความภูมิใจในความเป็นไทยให้กับผู้เรียน สมรรถนะที่ แปด การบริหารจัดการชั้นเรียน ครูชิษณุพงศ์จรรบ มีการบริหารจัดการชั้นเรียนในเชิงบวก โดยส่งเสริมให้นักเรียน ช่วยเหลือเกื้อกูลกัน มีการสร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างผู้เรียนกับครูผู้สอน มีการจัดกิจกรรมสร้างขวัญและกำลังใจ ตามโอกาสต่างๆ จากความมุ่งมั่นและทุ่มเทในการปฏิบัติงาน ทำให้ครูชิษณุพงศ์จรรบได้รับรางวัลครูผู้อุทิศ เนื่องในงานวันครูประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผู้รับการประเมิน หวังเป็นอย่างยิ่งว่าผลของการปฏิบัติตนและปฏิบัติงานอย่างมีประสิทธิภาพ อันเกิดจากความมุ่งมั่น ความทุ่มเทในการพัฒนางาน พัฒนาการเรียนการสอนพัฒนาตนเอง จะช่วยส่งผลอันดี ให้เป็นที่ประจักษ์แก่สายตา ต่อคณะกรรมการทุกท่าน และขอขอบพระคุณคณะกรรมการทุกท่าน ที่ให้เกียรติในการรับชม ในการนำเสนอผลงานที่เกิดจากการปฏิบัติหน้าที่ของพนักงานครูเทศบาล และบุคลากรทางการศึกษา เพื่อให้มีหรือเลื่อนวิทยาฐานะครูเชี่ยวชาญ ขอขอบคุณครับ